ในเรื่องของการท่องเที่ยวคุณผู้ชมคะพาไปต่อกันที่จังหวัดตากค่ะ หลายหน่วยงานนะคะในพื้นที่จังหวัดตากได้มีการบูรณาการร่วมกันนะคะ ทดสอบโปรแกรมท่องเที่ยวชุมชน ในพื้นที่ตำบลรวมไทยพัฒนาค่ะ วิทยาลัยชุมชนตากค่ะได้ร่วมมือกับทางวิทยาลัยนอร์เทิร์นนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากรวมไปถึงองค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนา มีการทดสอบโปรแกรมค่ะท่องเที่ยวชุมชนในพื้นที่ตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตาก เพื่อเป็นการทดลองรูปแบบการท่องเที่ยว วิถีเกษตรนิเวศ โดยเน้นนะคะตอกย้ำความหมายเชิงคุณค่าของชุมชน ด้วยเส้นทางการท่องเที่ยวอันประกอบด้วย การเยี่ยมชมแปลงเกษตรสินค้า จี ไอ ไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโดนะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มทอผ้าปากากยอ หรือว่าบ้านพระดี มีการแปรรูปนะคะ เสื้อกะเหรี่ยง มีย่าม จากนั้นค่ะก็ไปรับประทานอาหารท้องถิ่นนะคะของชาวไทยม้ง ไม่ว่าจะเป็นต้มไก่สมุนไพรพันปี น้ำพริกม้งค่ะ พร้อมกับชมการแสดงนะคะ จากกลุ่มชาติพันธุ์ม้ง แล้วก็ชนเผ่าลีซอด้วย จากนั้นนะคะก็มาแวะชมผ้านะคะ เป็นผ้าทอใยกัญชง
ครับ
ที่มีความสวยงามและก็ทรงคุณค่าจากกลุ่มแม่บ้านรวมไทยพัฒนา ชมแปลงเกษตรสวนสมุนไพรบ้านรวมไทยสามัคคี โดยเส้นทางนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยเขาคิดมาให้แล้ว สองวัน หนึ่งคืนตลอดเส้นทางจะมีสิ่งอำนวยความสะดวก
อืม
รองรับนักท่องเที่ยวและที่สำคัญมีความปลอดภัยตลอดทั้งการเดินทางค่ะ
และที่ผมชอบที่สุดนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากเขามีแพ็กเกจจะนำข้อมูลไปเสนอแก่บริษัทนำเที่ยวด้วยนะครับและนักท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเดินทางในรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์
ค่ะ
และสร้างรายได้ให้กับชุมชน ต่อจากนี้จะมีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพัฒนากิจกรรมรองรับให้ได้มาตรฐานต่อไปอันนี้